สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีโอ้ย
เป็นไง
กอดกอดได้
สบายดีพี่
สบายดีไป
เป็นไง นั่งออกจากนู่นกี่โมงครับพี่รถไฟอะ
อ่าเที่ยงครึ่ง
เที่ยง
ประมาณเที่ยงครึ่ง
อ๋อ ถึงว่าเอ๊ะทำไมหมาถึงมืดเลย
มันมันเสียเวลาเสียเวลาหน่อยนึงไปเดี๋ยว
อ๋อ ได้ได้ไปโอเค
แล้วเองบอกพี่จะพาไปบขสตรงไหนที่มาพันห้า
อื้อหือ
เอ๊ะใช่ป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ทำไมบอกพันห้าไง
มา พักก่อน ไปพี่เดี๋ยวรถเวฟไป
ป่ะป่ะป่ะ
กินข้าวยังเนี่ย
ยังเลย
เดี๋ยวไปที่บ้านนักไก่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะไปว่ากัน อ๋อเองถ้าเองนอนอยู่บ้านนะเองก็ไม่เป็นไร
อ่าผมนอนบ้านนาไงแต่ว่าไม่กินเยอะพี่โอ้โหดันมาเป็นไม่ค่อยดีตอนพี่มาดิ
เนี่ยเนี่ยไม่แต่เงี้ย เวลาพี่มาก็อย่างเงี้ยทุกทีแหละทุกรอบ
แล้วที่ผมหยุดไปวันอังคารไอ้วันพุธนะโอ้โหแม่งฝนตกไปส่งแฟนแล้วฝนโดนฝนไง
อืม โอ้โห
แย่เลย
แล้วไปส่งของหนองบัวมาไง
แล้วไก่กันหลอกเขาพี่อะดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไปหนองบัวแล้วไปนู่นชัยนาท
โอ้ยตาย
แต่ละคนก็ปั่นกันแล้วประสาทเสีย
ฝันนะดิ โอเคโอเคไป จบทริปนครสวรรค์ถึงปลอดภัย
ดูรูป
แต่งให้พี่หน่อย จัดไป ลูกเมย์ไม่ไปหาเลยมานี่ก่อนเลยแล้วแล้วแล้วไม่ไปหาด้วย
ก็บอกแล้วทำไมไม่ไป
ไม่ไปมานี่ตั้งใจมานี่
ที่แรกผมก็คิดว่า
เพราะว่าเดี๋ยว น้องเขาจะขึ้นแรมวันที่เก้าที่สิบอยู่แล้ว
ไก่บอกว่า เบิร์ดไปหาแฟนก่อนเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ไปแล้วลงคอนหวันแวะ เลี้ยวก่อนแล้วเลี้ยวคอนหวันก่อนเลย เขาท่าดีนะแบงค์
หวานตอนมันหอมๆมันดับกลิ่นเหล้าหน่อย แหมพี่ก็ทำเป็น
ไม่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 เคยผสมเคยแต่ทำปกติ
เคยกินมาหมดแล้ว เอออ๋อพี่ไม่ได้ผสมนะเอายอดหัวนิดเดียวมันจะหอมหน่อยใช่
เนี่ย เองนอกจากบ้ากามมันจะชงเหล้าเก่งในสูตร
เอ๊ะไม่งั้น
เอามันมีอะไรเองส่งแต่ถังโป๊เลยเลยอะ
นี่คนนี้
นี่นี่นี่เหมือนกัน
ใครใครใครส่ง
นี่
โอ้โหถึงว่าให้เด้งไอ้ปึ้งปังปึ้งปังหมด
บอกเวลาส่งให้คัดมาหน่อย
อืม
คัดหนังมาหน่อย
เอาเอาหนังที่ดีหน่อย
เออ
ตรงนี้ Big Cleaning Day
ดึงเถาวัลย์
ดี
เรียงเถอะเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่ทำน้อยกว่าเก่าแล้วดูไหมไม่ทำข้างหน้า
อะไรอะไรตะไก่ว่าไง
ทำข้างๆอีก
พี่เห็นมีหลายจุดเลยนะ ที่เขา
มีห้าจุด
ก็เถาวัลย์ทั้งหลังอะแหละป่าหญ้านั่นแหละ
ห้าจุดแล้วเออ ใช่ ปีที่แล้วพี่ก็อยู่ในที่วัดตรุษจีนนะนะ
สองปีที่แล้วไม่ใช่ปีแล้วปีนู้นปีสองสองพันยี่สิบสองนู่น
ใช่ อืม ไก่มีพลาไหมนะที่บ้านนะ
มีมี
เฮ้ยขนาดนั้นเลยไงแบงค์ทำท่าไม่ดีจริงๆน่ะ
อืมแต่ต้อง ใช่
กลุ่มกลุ่มไหม
ใช่ป่ะอืมกลมๆไม่ใช่แต่ไม่ไม่ถึงขั้น
เนี่ยเวลาพี่มาจะเป็นงี้น่ะจะเป็นลูกเป็นไข้เป็นอะไร
<laughs> พอดีเลย
แต่พี่ไม่มาแล้วโยโยโย
ไปส่งไอ้ก้าวไอ้วันอังคารที่หยุดอะดิ
กินเป็นกินตายบ้านนู้นออกบ้านนี้ปีใหม่โอ้โห
ฝนตกโอ้โห
แบงค์อะไรกันมันน่ากินแบบ
เอ๊ะมังกรเปลี่ยนสี
เอาส่งส่งมาเลยส่งมาส่งมา
แต่ง แต่มันแต่งให้หน้าหายไอ้นี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรส่งมาก่อน
เดี๋ยว
ไปถ่ายที่ไหนมา
ตอนเช้า
แวะถ่ายรูปมาอยู่เนี่ยมาถึงตั้งนานแล้ว
แป๊บนึง
โอ้โหแป๊บเดียว
สิบนาทีถ่าย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว เออบอกแล้วว่า
ผ่านพอดีเอาเอาหน่อยว่างั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องว่า
เราก็รอไปเถอะ
เดี๋ยวพี่เนี่ยเพิ่งหยุดปีใหม่นี่แหละ
จะหายหรือจะแย่กว่าเดิม
มาไม่ได้หรอกปีใหม่อ่ะ
อะไรปีใหม่
ปีใหม่ผมมาไม่ได้ก็เดี๋ยวปีใหม่ผมน่ะ
หยุดไม่ได้
เขากินกันจนขี้ไปหมดแล้วมึงมาเนี่ย
หยุดไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
แบกกลับดิแค่แบงไม่กลับเออมันหน่อย
อืมทำอะไรหน่อย ถึงก็ถอนหายใจเฮ้อแล้วอ่ะ
ชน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 
อ่าทนทนทนอื้อหือ
โอ้
สองปีเจอกันที ถ้ามีโอกาสมาบ่อยๆผมก็จะมา อย่างว่าแหละถ้าหยุดงานมากเกินไปมันก็เงินมันก็น้อยถ้าไกล
ใช่ดิ
มันก็ต้อง
เหมือนเนี่ยเจริญพันธุ์นะ
ทำอ่ะ อืม
เจริญพันธุ์ก็ไม่มีแล้ว อยู่ไปวันๆผมอ่ะ
อืม เอาเฮ้ยมันก็ยังดีอยู่ทำงานอยู่กับบ้านเราไม่ต้องไปอะไรเร่ร่อน
อืม ใช่ ไปไปที่อื่นไม่ไป
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไป
ถ้าไปอ่ะ ผมถามว่าจะไปอยู่ไหนอ่ะอายุมากแล้ว
เอา
<laughs> อยู่มันเนี่ย
อยู่นี่แหละ
เออ เออ
เฮ้ย
แบงค์อยู่ไอ้แบงค์เนี่ยเออ
อยู่ อยู่กับแบงค์นี่แหละไปไหนก็ไปด้วยกัน
ตัว
อืม
มันเบื่อผมอ่ะมันเบื่อผม นี่ต้องหาเงิน
ไม่เบื่อแล้วเป็น buddy แล้วซีซีกันแหละ
เราต้องหาเงิน ปลูกแขน แขนงี้พอดิ
แล้วผมมีโอกาสผมจะมานะ แต่แต่ คือประเด็นผมเยอะไง
ห้าหกเดือนมั้งน่าจะถึง
ประเด็นผมเยอะตะไก่ไม่รู้อะไรลึกๆประเด็นผมเยอะเลยมาไม่ได้
อืมมาได้อย่าเบิด
ถามว่ามาได้ไหมมันก็มา แต่มันจะทนแรงเสียดทานไหวไหมล่ะ
ได้แหม แหม
เราไม่อยากให้แบงค์ลำบากใจไง
ผมมาวันสองวันนี่แหมขอมาดิ ผมก็ จะขอเมียไป
ไอ้ไอ้ตะไก่อยู่ตรงเนี้ยไปได้อยู่แล้ว
นู่นน้อง
ผมเข้าใจยังไงก็ต้องไปไม่ไปนี่คือน่าเกลียดเลยทำงานอยู่ด้วยกันอ่ะเพราะผมอยู่คนละที่แล้วผมมีประเด็นอยู่ด้วย
โอ้ไม่แน่ก็ใส่สอง
<laughs> เดี๋ยวแบงค์ได้ยิน
มันไกลดิโอ้โหอย่าก้าวเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวแบงค์จะเสียใจนะแบงค์ได้ยินแล้วใส่ซองไปอ่ะ
อย่าก้าวเลยครับ โอ้โห
ก้าวเลี้ยวไม่ไกลเลยผมอยู่กรุงเทพผมยังมาเลยตะไก่จริงๆไม่
โอ้ ระวังนะไม่ไกล ถ้าเกิดเมามาเจอ
ไม่ไม่
ถ้า
ไม่
ถ้าเจอด่านนี้
ถ้าเมานอนนอนนู่นเลยจบ ตะไก่เชื่อผมอย่าอย่าไปฝืนขับ จริงๆน้องแต่งงานทันทียังไงก็ต้องไป
นอนนี่นอน ลูกไงลองคิดลูกหลานอยู่
แต่ก็ต้องกินพอดีเราต้องดู limit ตัวเองถ้ากินพอดีก็
ผมต้องดูก่อนไงว่ามีใครบ้างแล้วต้องขอเมียอีกเยอะ
ก็ขอกลับ อืม
ถ้าไปอะแต่
ยังไงมันก็ต้องไปอ่ะมันคนทำงานด้วยกันทุกวัน
มันต้องไปอะเออใช่
ใช่ไหม
ไอ้น้องมันแต่ง
อืม มันไม่ได้แต่งกันบ่อยใช่ไหม เออนานๆทีก็ไป
เอ้ย มันแต่ง
เอ้ยไม่เป็นไร ผมยังสามครั้งเลย ผมนี่ผมผมยัง ผมยังแต่งสามครั้งเลย
มึงแต่งสองครั้ง
อ๋อแต่งสองครั้งแล้วไงโอ
แต่งสอง้ครั้ง
เดี๋ยวแบงค์ได้ยินแบงค์จะเสียใจนะไม่เป็นไรแต่งกี่ครั้งก็ช่างเถอะแต่ขอให้รักกันใช่ไหม แต่งรอบแรกได้ไปไหม
ฮะ
แต่งรอบแรกได้ไปไหม เออ
ก็ต้องไป
เออไปรอบสองก็ต้องไปน้องแต่งทั้งที
เออ
จะแต่งกี่รอบก็ช่างกันก็ต้องไปแต่ผมมันมีประเด็นอยู่
ไปอ่ะเอออยู่ด้วยกันนะ
อืม เอ้ย หาสนุกสนานที่หากันไป อ่ะยิน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิแหม
เมายัง
ฮะ
เมายัง
อย่างเลย
อย่างเงี้ย
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คหนีกลับแล้วหาเมื่อเอ้ย
<laughs> บักดี แบงค์หนีกลับ
เออไอ้มาร์คไอ้มาร์คหนีกลับโอ้
มาร์คหนีกลับเอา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 โอเค
ผัวเมียกัน นี่อยู่อย่างไพ่ พูดอะไรไม่ได้อะ
อ่ะ
ต้องหาเงิน ใส่ซองอีกแล้ว
อืม เออนิดนิดหน่อยหน่อย